ก๋วยจั๊บอุบลมีต้นกำเนิดมาจากชาวเวียดนามที่ได้เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่สมัยอยุธยา ซึ่งชาวเวียดนามอพยพเข้ามาในอุบลราชธานีรุ่นแรกๆ เข้ามาค้าขาย ประกอบอาชีพ ร้านอาหาร ร้านถ่ายรูป ร้านขายหมูยอ ทำไมต้องเป็นก๋วยจั๊บอุบลล่ะ เพราะรสชาติที่กลมกล่อมทำให้ผู้คนติดใจลักษณะเด่นเรื่องรสชาติอันได้แก่ หนึ่ง น้ำซุปใสๆ รสชาติกลมกล่อมจากกระดูกหมู สอง เส้นนุ่มเหนียวสีขาวขุ่นอร่อยมีเสน่ห์ สาม เติมหมูยอ กระดูกหมู ต้นหอมซอย ผักชี หอมเจียว และเติมรสชาติอีกนิดนึงนะคะ น้ำพริกเผาค่ะ ก๋วยจั๊บอุบลถือเป็นที่สุดของจังหวัดอุบล ใครมาต้องมาลอง ริมรสชาติอาหารที่แฝงด้วยวัฒนธรรมของผู้คนที่หลอมรวมวัฒนธรรมได้อย่างลงตัว